กลับมาแล้วนะครับสำหรับทางด้านของเซียนต้าหลิวดีรันนะครับตัวละครที่เป็นเทพซับตัวหนึ่งของเกมเลยก็ได้ ครั้งนี้เนี่ยมาพร้อมกับทางด้านของกายแท้วิญญาณยุทธซะด้วย เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่ามันมีของรางวัลในตู้ให้เราเนี่ยได้หยิบจับกันบ้างนะครับ ไปลุย let's go Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เอาละครับก็กราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนกับตู้ทางด้านของตัวละคร rerun นะครับเซียนเต้าหลิว แล้วก็พกกายแท้วิญญาณยุทธมาด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเซียนเต้าหลิว แล้วก็เป็นกายแท้วิญญาณยุทธนะครับ โดยการแท้เอ้ยโดยเซียนต้าหลิวนะครับ เรามาพูดถึงตัวละครก่อนนะครับรางวัล step เนี่ยมันก็จะเหมือนเดิม สามสิบ หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยสามสิบ ได้กระดูกแขนแล้วก็สามร้อยยี่สิบ ได้กระดูกส่วนหัวนะครับ รางวัล step นะครับสี่ดาวนะครับถ้าเราทำไว้นะครับเราจะได้ตั๋วมาสิบใบนะครับแล้วก็ห้าดาวเนี่ยจะได้เป็นจิตนะครับหนึ่งดาวแดงก็ได้เป็นจิตแล้วก็ที่อัพค่าความสัมพันธ์สองดาวแดงก็ได้เป็นจิตนะครับสามดาวแดงนะครับก็ได้เป็นจิตแล้วก็ที่อัพอันนี้ครับที่เป็นอ่าเพิ่มค่า status นะครับส่วนสี่ดาวแดงเนี่ยก็จะเป็นกระดูกแล้วก็เป็นอันนี้เลยแล้วก็ห้าดาวแดงเป็นแบบนี้นะครับพอดีจารย์ไม่ได้ปั้นน้องเอาไว้นะครับสามดาวแดงจากตู้ก็ยังเป็นสามดาวแดงแบบนั้นนะครับ โดยสิบใบนี้เนี่ยความจริงมันเอาไปแลกเป็นตั๋วธรรมดาได้นะอาจารย์จำไม่ผิดนะครับขออนุญาตดูแป๊บนะ ถ้าจำไม่ผิดมันเหมือนมันจะแลกกันมาเป็นตั๋วปกติได้นะครับในอัตราสองต่อหนึ่งป่ะ หรือว่าเขายังไม่เอาเข้าก็ไม่รู้นะครับขอดูแป๊บนะขอได้ดูก่อน อันนี้จะเป็นของกายแท้วิญญาณยุทธนะครับที่ก็ราคาดีสุดก็คือหกหกหกได้ตั๋วสิบใบนะครับ อ่าโอเคแลกได้ด้วยนะครับก็คือเราสามารถนำตั๋วจากตู้เนี่ย คือเขาเรียกว่าใช้ตั๋วที่เป็นตั๋วพิเศษของเขาอะสองใบสามารถแลกมาเป็นตั๋วธรรมดาที่เราใช้ได้สามได้ห้าใบจะแลกเลยดีกว่าเพราะในตู้จานไม่น่าจะสุ่มนะครับขอแลกมาไว้สำหรับเอาไปสุ่มอ่าทางด้านของกายแท้วิญญาณยุทธน่าจะคุ้มกว่านะครับโอเคโดยตู้ในกายแท้วิญญาณยุทธเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าปกติเนี่ยมันมันจะมีสิบห้าใบแล้วก็สิบใบแต่รอบนี้เป็นสิบใบนะครับโอเคจานซื้อมาเลย นะครับหนึ่งร้อยใบ อัดให้เต็มที่ซะหน่อยสำหรับเซียนต้าหลิวนะครับ
想探
ก็ประมาณนี้สำหรับในตู้นะครับสำหรับใครที่มีตัวละครแล้วเนี่ยก็สามารถลุ้นกระดูกที่เป็นเซตสามเซตสองเซตหนึ่งได้หมดเลยนะครับหกดาวเลือกได้นะอันนี้เกมเขาให้เลือกนะครับโดยการแท้วิญญาณยุทธเนี่ยมาแค่สามวันเท่านั้นนะครับมาถือว่าไม่ใช่อะไรเวลาที่นานเลย มาดูของรางวัลในตู้กันครับของรางวัลในตู้เนี่ยจะประกอบไปด้วยทางด้านของกระดูกแขนฟิวชั่นนะครับชิ้นนี้อาจารย์บอกเลยว่าโหดมากแบบแบบโหดมากๆนะครับเพราะว่าทางด้านของเซนต้าริวเนี่ยมันต้องการ buff เลือดแล้วก็ buff ความสามารถที่เป็นกายแท้อันนี้เนี่ย ตอบโจทย์สุดๆนะครับเพราะว่า stack buff โหดมากนะครับ หนึ่งดาวแดงนะครับสำหรับทุกชั้นของมงกุฎแห่งแสงนะครับบนสนามเนี่ยความเสียหายสุดท้ายจะเพิ่มขึ้นจากเพื่อนเราทั้งหมดนะครับเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ มงกุฎก็คือทักษะวิญญาณที่สี่เขตแดนครับ อืมทักษะที่คล้ายๆเขตแดนอ่ะที่เป็นเพิ่มให้เราได้รับ damage สูงขึ้นแล้วก็ใช้เกรดได้เพิ่มเกรดให้กับเราเวลาเริ่มต้น turn นะครับแปด stack เอ้ยต่อ stack เนี่ยจะเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ปกติเราจะได้สี่ stack สูงสุดนะครับนั่นคือเราจะได้ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ สี่ดาวนะครับในช่วงที่เพื่อนร่วมทีมเนี่ยโจมตีอ่าปีกหรือค้อนเนี่ยได้เล่นเมื่อเราเนี่ยมีวิญญาณจารย์ที่มีอาวุธลับ สองคนในสนามพร้อมกับโบนัสที่ได้รับจาก อ่าทางด้านของพรเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ๋อ ง่ายๆว่าถ้าเรา มีสายปีกและสายค้อนเล่นหรือว่ามีการใช้อาวุธลับสองคนในสนามก็ได้อืมแต่ปกติแล้วมันไม่ค่อยมีคนเอาปีกกับค้อนลงเล่นแล้วเดี๋ยวนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นความสามารถแบบบังคับหรือเปล่าหกดาวนะครับจำนวน stack สูงสุดของมงกุฎแห่งแสงเนี่ยเพิ่มเป็นหกนะครับปกติได้สี่เพิ่มอีกเป็นหกเลยเพิ่มบวกสองนะครับ เมื่อฝ่ายเรานะครับเปิดใช้งานกายแท้วิญญาณยุทธนะครับจะปล่อยทักษะวิญญาณแรกหรือทักษะวิญญาณที่แปดโดยไม่เสียเกรดใดๆเลยรวมถึงได้รับเสี้ยวแห่งชะตาได้หนึ่ง stack นะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆนะเพราะว่ามันเสริมการเล่นมากๆนะครับ เอฟเฟกต์ข้างต้นเปิดได้สามครั้งในหนึ่งการต่อสู้นะครับง่ายๆว่าปกติเราเก็บ stack มงกุฎแห่งแสงเนี่ยได้ทั้งหมดสี่ก็กลายเป็น หกนะครับรวมถึงแต่ละ stack ก็เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น หก แปด สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โหแรง รวมถึงเสริมการเล่นกับกายแท้ด้วยแรงนะครับแรงมากๆนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของกายแท้วิญญาณยุทธทูตสวรรค์นะครับอันนี้กายแท้วิญญาณยุทธทูตสวรรค์ให้กับเราแล้วก็ที่เหลือเป็นของรางวัลจิปาถะครับของรางวัลจิปาถะคือความจริงเนี่ยถ้าเปิดเน้นเอาเหรียญเนี่ยก็อย่างที่อาจารย์บอกไว้เปิดวันละหกสิบ นะครับเพื่อเน้นเอาเหรียญ ก็ได้นะครับเพื่อเน้นให้เราเนี่ยได้เหรียญนะอาจารย์เองก็ไม่ได้สุ่มในว่าวานไว้ก่อนก็วันนี้ก็ไม่เป็นไรครับสุ่มไปสักร้อยหนึ่งก็ได้หนึ่งร้อยก็พอสำหรับ ตัวเรานะครับ ที่เหลือเนี่ยก็คงแลกเหรียญได้นะครับโดยเหรียญแรกนะครับก็จะมีทางด้านของจิตที่เป็นไม่ใช่จิตเขาเรียกว่าเพิ่มค่าความสัมพันธ์นะครับให้ ทางด้านของเซนต้าริวแล้วก็มีของหกปีกถือว่าอาจารย์อยากได้ทั้งคู่เลยนะแล้วก็มีกายแท้วิญญาณยุทธให้แลกได้นะครับถ้าใครมีเหรียญก็ไม่ต้องสุ่มตู้ของรางวัลที่เหลือเนี่ยก็เป็นของรางวัลที่เป็นทั่วไปนะครับมา มาเลยเลยกันดีกว่ามาลองดวงกันเลยเลยจุ๊บปุ๊บสิบใบแรกครับ เงียบกริบ เงียบกริบ ฮึบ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 ครับผมอย่างน้อยได้เหรียญมาเยอะๆจังว่าก็โอนะ ฮึบ เงียบเหมือนกันนะเนี่ย เออ ยังไม่ได้ดูการันตีให้เลยนี่ การันตีอ่ากระดูกฟิวชั่นนะครับ คือ สองร้อยสี่สิบ การันตีกายแท้คือ แปดสิบ นะครับ การันตีกายแท้เซนต้าหรือ แปดสิบ แล้วก็การันตีที่มันเป็น อ่าเขาเรียกว่านะ ของรางวัลอันที่อันดับที่สามครับ อันเนี้ยหกสิบนะครับ น่าจะใช่นะ จะไม่ผิด ไป แต่ว่าเดี๋ยวนี้กล่องฟิวชั่นเขาเขาเหมือนเขาลดเขาลดแบบให้ผู้เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ปกติแล้วเนี่ยกระดูกฟิวชั่นมันจะเป็น สี่ร้อย ใช่ไหม แต่ตอนนี้เขาลดเหลือ สองร้อยสี่สิบ ถือว่าทุกคนจับต้องได้จริงๆนะ เขาลดแบบลดให้ครับ โคตรดีเลยอะ สองร้อยสี่สิบเนี่ยเอื้อมถึงนะ เอื้อมถึงอยู่นะครับ แต่ว่าต้องสำรองตรงตัวอะไรไปบ้าง โอ้ดิเชส เราเปิดไปเท่าไหร่ละสี่สิบ โหแม่เจ้า เกลือ เกลือแบบเค็มๆอือหือ มาแล้วครับผมเหมือนจะเป็นของรางวัลการันตีหกสิบครับแม่เจ้าครับผมตู้แรกประจำเดือนมีนาคมครับนี่ไงการันตีหกสิบครับ เปิดอีกยี่สิบครั้งเราจะได้กายแท้วิญญาณยุทธนะครับ คือไม่คิดจะ ไม่คิดจะออกให้เราก่อนหรอถามจริง โอ้โหแปดสิบครับมาแล้วครับการันตีแรกครับการันตีกายแท้วิญญาณยุทธแม่เจ้านะครับ อือหือกายแท้วิญญาณยุทธ ของเซียนต้าหลิวนะครับ โอ้โหเอฟเฟกต์ทำแค่นี้ชักกระบี่ขึ้นมาแล้วฟันเบาๆจบ อ๋อการันตีเราสุ่มให้หมดเลยครับเราสุ่มให้หมดเลย อือหือขอได้ ขอเหรียญได้เหรียญจริงๆนะ โอ้โหหนึ่งร้อยครับได้เหรียญมาสี่ร้อยสามสิบคือความจริงอย่างที่อาจารย์บอกไปอ่ะมันจะมี อ่าที่ได้เหรียญจากข้างนอกครับเนี่ยก็เลยแบบอยากให้สุ่มเป็น step step คุ้มกว่าตู้กายแท้อ่ะไม่จำเป็นที่ต้องไปถาโถมระเบิดภูเขาเผากระท่อมสุ่มวันเดียวหมดนะครับสู้กายแท้เป็นตู้ที่ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นเพราะว่าถ้าคุณสุ่มวันเดียว สามสี่ร้อยใบคุณไม่ได้เหรียญเพิ่มเติมแต่ละวันเนี่ย ขาดทุนครับขาดทุนมากกว่าถ้าไม่ใช่แบบคุณรวยจริงๆที่มีออฟในการเปิดขนาดนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแลกของรางวัลกันนะครับเราต้องใช้สองร้อยเพื่อเพื่อปลดนะครับ ที่อัพค่าความสัมพันธ์ก็ดีนะอืม ไอ้ผลึกอะไรก็ดีครับ จันมีอยู่เท่าไหร่วะเนี่ยผลึก มีอยู่ เจ็ดพันหกร้อย ผลึกนี้มีอยู่ สี่พันสามร้อย ก็ไม่จำเป็นที่ต้องแลกเท่าไหร่ เอากระดูกมาหนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้อีกห้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบ โอเคอ่าอันนี้อย่างละอันละกัน สองร้อยครับผมโอเคปลดมาแล้วนะครับ ก็ปลดมาเพื่อแลกนี่แหละนะครับ โอเคที่อัพค่าความสัมพันธ์ครับเอาต้องเอาครับเพราะตู้กายแท้นี้ของดีมาก โอเคนะครับแล้วก็มาอัพค่าความสัมพันธ์ปลดเลเวลได้เลยทั้งเฉิดมึงไปไกลๆจากกูเซ นี่ครับแล้วเราก็อัพเพิ่ม ทำให้เขาเรียกว่า เอฟเฟกต์ผลเลือดอะไรต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้คุ้มแล้วก็ของหกปีกคือได้สองตัวนี้คุ้มเลยตู้นี้คุ้มจริงๆครับแลกค่าความสัมพันธ์นะเดี๋ยวจะค่อยค่อยมาอัพเลเวลนะครับ เรามาดูกายแท้วิญญาณยุทธดีกว่ากายแท้วิญญาณยุทธ
我已率先。
ทูตสวรรค์นะครับเหมือนจะจะปลดได้สองไฟลุงนะคือความจริงเนี่ยจะอยากทำสามไฟลุงไว้นะเพราะว่า มันเป็นออร่านะครับออร่าแห่งกายแท้มันดีที่สุดคือสามไฟลุง วันพรุ่งนี้อาจจะเปิดอีกเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อเอาให้ถึง อันนี้ใช้อีกสอง สองร้อยเลยอะ ใช้อีกสองร้อยใช้เหรียญแรกเท่าไหร่ถ้าสมมติว่าเราเปิดจากตู้ได้หนึ่งตัวเรารู้ว่า เราจะใช้เท่าไหร่อันนี้เราใช้ไปสองร้อยอันนี้เราต้องใช้อีก แปดสี่สามสิบสอง สามร้อยยี่สิบเหรอ เราได้สี่ สี่ สอง แปดได้แปดสิบอย่างนั้นเนี่ยไม่พอเนี่ย อันนี้มันได้แค่หนึ่งร้อยนะครับ แล้วเราต้องเปิดอันนี้แล้วเปิดอันต่อไปแต่ว่าต้องไปเอาเหรียญก่อน <laughs> เหรียญหมดนะครับแต่ที่บอกไปนะครับคุ้มคุ้มมากตู้นี้ คุ้มสุดๆได้ที่อัพจิตมาสองอันนี่คือคุ้มเลย อ่า นี่ครับหกปีกลูกรัก นี่อัพค่าความสัมพันธ์ไป ไอ้ที่อัพสีพวกสีทองกับสีที่เป็นสีชมพูอะครับคือสำรองไว้บ้างก็ได้นะเพราะว่ามันต้องได้ใช้นะครับราคามันไม่แพงเลยอะ ลีอาเนี่ยหัวใจพวกเนี้ยอันละห้าเหรียญนะครับเออถ้าแบบพอมีโอกาสนั่นน่ะสำรองเอาไว้จันว่ามันก็ไม่เลวร้ายนะ ราคามัน ราคามันถูกมากๆเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งผลลัพธ์ที่มันได้เนี่ยมันดีมากนะเพราะว่าค่าความสัมพันธ์พวกเนี้ย มันมันเป็นผลที่ ผลที่ดีในระยะยาวครับเออพูดอย่างนี้ดีกว่าผลที่ดีในระยะยาว เอออันนี้จะแลกมาเกินครับโอ้โหไม่น่าแลกมาเกินเลยมันได้แค่ร้อยยี่ครับ อนาคตอาจจะมีที่อัพเพิ่มขึ้นอีกแต่ว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยไอของพวกนี้ได้แค่ร้อยยี่นะครับ ติดขั้นแปด บททูตสวรรค์ สวยงามมากๆนะครับถือว่าสวยงามมากๆ คือความจริงอาจจะใช้ ของรางวัลระดับ ระดับนี้ไปก็ได้นะ แต่มันจะช้าหน่อยในการอัพนะครับ โอเคแล้วก็จิตที่เราได้มานะครับ
我已率先摘取。
จิตเซียนต้าหลิวจันน้อยมากๆเหมือนเหมือนจะต้องแลกจากในตู้มามั้ง อันนี้ไง เด้งไปไหนแล้ว จิตเซียนต้าหลิวนะครับ จิตหลงหลง จิตปอไซซีนี่แทบจะแทบจะไม่อยากจะเลือกด้วยซ้ำนะเพราะว่า มันก็ไม่ได้เล่นนะครับ อืมการเลือกจิตเนี่ยเลือกดีๆนะเพราะว่ามันเป็นผลพวงใช้ในระยะยาวรวมถึงที่อัพค่าความสัมพันธ์ด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ย
我已率先摘取神奇的桂冠，
มันจะ อัพไม่ได้นะครับ
光明与秩序的契机。
โห จิตขั้นแปดเราจะอัพอันนั้นได้เพิ่มมากขึ้นอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นทริคการทำให้ค่าพลังเยอะขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ย อาจจะต้องไปย่อยตัวที่ไม่ได้จำเป็นในการเล่นแล้วเรื่องจิตนะ อย่างเช่นเสืออะไรเงี้ยครับ คือสายคอสเนี่ยมีปู่กระบี่อยู่ที่ เรามันเราไม่ได้เล่นน่ะจานเลยก็แบบย่อยได้ โอเค อย่างเงี้ย พอเราจะอัพจิตขั้นแปดปุ๊บเราจะเป็นยี่สิบ
我已率先摘取神级的桂冠，
ได้ทันที เห็นปะ
光明与秩序的世界
ผลควง ผลควงนะครับ
再
ทีนี้เนี่ยเราก็จะเป็นค่าจิตใช่ปะ ค่าจิตเราเนี่ยจะอัพได้ยี่เต็มละ หนึ่งร้อยยี่สิบ เต็มเป๊ะๆนะครับ ก็คือจิตต้องขั้นแปด
我已率。
สำหรับตัวละครนั้นๆในการแบบ
武魂殿的荣耀，绝不容许任何人侵犯。
ค่าความสัมพันธ์ให้เต็ม แต่เนี้ยไม่ไม่น่าถึงขั้นแปด ไม่น่าถึงได้แค่ขั้นหกนะครับ โอ้แค่ขั้นหกจันว่ามันก็โอเคนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับตู้ฐานะของกายแท้เวนยุทธแล้วก็ตู้เซียนต้าหริวรีรันนะครับเซิร์ฟไต้หวันครับจันคิดว่าน่าจะเอากระดูกแขนฟิวชั่นแน่นอนเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับเพราะว่าอยากอยากอยาก full off ไปที่เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเซิร์ฟเวอร์จีนมันเตรียมตัวไม่ค่อยทันเพราะว่าเราไม่ค่อยรู้ว่ามีอะไรมาแต่อย่างน้อยข้อดีเลยคือเซิร์ฟเวอร์จีนมันบอกล่วงหน้าประมาณสักสามวันมีข่าว spoil มาหลุด สามสี่ วันอะไรเงี้ยเป็นอาทิตย์หนึ่งก็มีครับมันทำให้เราอย่างน้อยเราก็รู้ตัวว่ามันจะอะไรจะมีเข้ามาบ้างก็ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวได้นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคน
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงบ้างครับสำหรับทางด้านของตู้ rerun พร้อมกายแท้วิญญาณยุทธนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆกระดูกฟิวชั่นเนี่ยการันตีก็ถูกลงเหลือแค่สองร้อยสี่สิบให้เราเนี่ยมีโอกาสจับต้องกันได้ง่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับใครที่มองหาเซนต้าเรวอยู่เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันก็เก็บตรงเก็บตัวไว้รอได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวน้องเนี่ยก็จะกลับไปเยือนนะครับโดยตัวละครของจันเนี่ยเซนต้าเดี๋ยวจะมีกระดูกเฉพาะครบอยู่แล้ว
我已率
武魂殿的荣耀。
นะครับ มีกระดูกเฉพาะครบอยู่แล้ว อ่ะไม่มีเหรอ อ๋อมีตกใจด้วยว่าไม่มีไม่ได้ตีดาวไว้เฉยโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับก็เก็บเนื้อเก็บตัวกันเอาไว้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นความรู้ให้กับทุกคนได้นะครับถือว่าเปิดตู้ในเดือนมีนาคมมาได้แบบก็การันตีสองอย่างเลยก็น่ากลัวเหมือนกันว่าเดือนนี้จะเป็นยังไงแคนฟิวชั่นปีวิตงจะเล่นงานเราหนักไหมเดี๋ยวมารอลุ้นกันอีกทีละกันกูรักแค่ฟันขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนนะครับฝากร้านเติมเงิน
想探寻。
Stella Gold Plus กันไว้ด้วยเติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ